เวียร์ เกี่ยวก้อยวิกกี้ จดทะเบียนสมรสฟ้าผ่าก่อนวิวาห์ สิบเจ็ด ก.ค. นี้ ไวกว่าแสงจริงๆสำหรับคู่รักพระเอกดัง เวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศกับคู่มั่นสาวนอกวงการวิกกี้ ซึ่งล่าสุด เวียร์ ศุกลวัฒน์ได้โพสต์โชว์ใบจดทะเบียนสมรสเคียงข้างว่าที่ภรรยาก่อนเข้าพิธีแต่งงานวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้พร้อมแคปชั่นว่า สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาที เวียร์ พี่ครับทำไมให้มาหลายใบจังผมเอ่ยถามพี่เจ้าหน้าที่ พี่ตั๊ก ผมเชื่อแล้วว่าแต่งครั้งแรกจริงๆ ห้าร้อยห้าสิบห้า วิกกี้ ไอ้เก้า ย้อนกลับไปตอนเช้า เก้านาฬิกาสิบเก้านาที น้องครับจดทะเบียนต้องมีพยานด้วยนะสองคน ห้าร้อยห้าสิบห้า ผมนี่คิดเลยใครอยู่แถวนี้บ้างวะอ้อ พี่ตั๊กห่างไปสามโลไอ้เก้าบ้านอยู่ถัดไปไม่กี่ซอย ห้าโลโลสวัสดีครับเรียนเชิญมาเป็นพยานให้ผมกับวิกกี้หน่อยครับ สั้นๆที่ไหน เจอกัน ขอบคุณวิกกี้ที่รัก พี่ตั๊กไอ้เก้าขอบคุณวันดีๆที่สนุกมากและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม พี่ๆเจ้าหน้าที่น่ารักมากครับ ท่ามกลางเหล่าคนบันเทิงและแฟนๆแห่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างท่วมท้น